มาฮอดก็คือว่าเขาเซ็นแท้นี่
สบายดี
โดยเป็นจังไดเป็นจังได
โอ้คลิปดีๆพี่น้องเห็นคลิปสาวเวียไทยเพิ่นเนาะเพิ่นละกินนี่เพิ่นน่ะกับขนมเนาะเพิ่นกินนมเด้สาวเวียว่าเอ้าน้องปลาเจ้าแค่นี่ อันทุบหลังได้ใส่หมอน้อยๆทุบหลังได้เพิ่นน่ะโอ้ยเจ๊คุมตาเขียวได้เพิ่นน่ะไปทุบหลังเพิ่น
โดย โดยโดย โอ
ความหมาย้ถ้าเพิ่นแก้น่ะถ้าว่า ทุบหลังเพิ่นน่ะไผเฮ็ดเพิ่นสิเขาตุคุมตาเขียวเพิ่นน่ะ
โอ้
แต่สาวเวียได้
นี่เนาะใช้โทรศัพท์เจ้าถือมานำอยู่บ่
โทรศัพท์ข่อยบ่
น้องปลา
เดี๋ยวเอาไปแล้วจังอันนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวให้ล้างกล้องก็ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้ เพิ่นอยู่เพราะว่าพ่อเพิ่นว่าจังได๋บ่ต้าเนาะมาแต่ละเทื่อ ลืมแล้วบ่ฉัน บ่ต้าคิดว่าพ่อเพิ่นน่ะให้เอาเพลงน่ะมาให้น้องป๋า
โอ้ถ้าเป็นเฟซ
แท้จริงนะ Facebook ของเพิ่นนี่ถามแบบ
อ่านผิด
เว้าตรงๆเลย สมมุติคือพ่อเพิ่นนี่อยาก support เรื่องเพลงเรื่องหยังคือเอาเงินมาให้ไปอัดพอกอัดเพลงนี่น้อง สิไปบ่
เราบ่กล้าห้องเลยข่อยได้
อัดอยู่ลาวนี่แหละใช่ว่าบ่นี่ก็แต่ว่าสมมุติอันนะนี่คือสมมุติว่าพ่อเพิ่นนี่
แม่ถ้าอยู่ลาวไปอยู่ห้องอัดเสียงใช่นะ
ออกเงินให้และให้คือว่าทั้งบ่เตียงบ่สินะหรือว่าทางไผก็แล้วแต่น้องไปบ่
ไปบ่น้องปลา
พิสูจน์รถหยังเอา
บ่กล้า
จักบาทรถเป็นหยัง
งานเบาเลยหัวหน้าเฮ็ดเอง เป็นอยู่บ่บัดนี้ แบบเอาแบบทางนี้เหรอ
บ่เออยกไปสั่นละ
นี่บ่ โอ้
โอเค
โอ้ย
เออพอแล้วจังนะกันพอแล้ว
มือใหม่ต้องหลายนะ
เออ
หลายดิมือเป็น
ไป เพื่อนหาคนก่อน
โอ้งามเลยเนาะเฮ็ดบัดเดียวเนาะ เฮ็ดแต่ค่อยนี่ปูนกับบ่เปลือก
แม่น
น่ะ
เอาหน่อยเอามันจะบ่เปลืองละ
แต่ว่าสิได้บ่อัน
พาหนึ่งก่อนเนาะ
ฝาหนึง ยังบ่รอดอยู่ คือว่าจะใครก็บ่เป็นเด็กยากนะ
เออแนวมันเนี่ย
เฮ็ดแบบเฮ็ดบอลแคบอีกต่างหากบัดนี้
เออมึงแคบต้องมีวิธีได้
ว่าค่อยนี่เฮ็ดบอลมันบอลเข้ายากเลยมันจังเป็นเลย
มันสะใจรถเนาะ
เป็นคนเจ้าแล้วจัง
บ่จังยากแล้วมันสะใจรถเห็นยังไง
บ่ได้เลยเฮ็ดบอลง่ายๆแบบเจอบอลยากเฮ็ดบ่เป็น
แม่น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 เฮ็ดบอลยากก่อนแหละ
แล้ว เย็บ
โอเคแล้วบอลยาก ค่อยเจาะค่อยจิ้มกันแหละ บ่โดนก็เป็น
ได้ทุกสเต็ปบ่ได้เห็นแล้วบัดนี้ มีคิดอีกต่างหากเนาะ
น่าจะเก่งนะคน
น้อยๆหวังว่าเพิ่นคือสิบ่มิ่นว่าคือเฮ็ดทงๆเนาะ
เนาะกลัวฮอดเครื่องจักรเนาะ
โอ้ยว่าวุ่นเลย
โอ้ย มาบ่ได้คือว่าประสบถึกฮ้อนครับตลอดบ่ตาเนาะ
โอ้หอนคำ แม่นเลย ตอนแรกถึงหอนคำเลย
โอ้แบบตอนแรกนี่มันแดดอ่อนเลยพากันฮ้อน
แม่น หอนได้มื้ออื่นเช้า
โอ้ แต่ว่าบ่ฮ้อนมันแบบเป็นมิดใหญ่มิด
แม่นเลย
หยาบๆเนาะพี่น้องเนาะ
สูมันก็เป็นถอดไปได้
บ่แม่นกล้ามเบิดแล้วบ่ ยึกๆๆคู่มือเด้ตึงอยู่บ่ตึงอยู่บ่เบิ่งหั่น
บ่ตึง
ฮะบ่ตึงบ่
หากะมาอันนี้มื้อนี้
ยัน ฮะ <laughs> ยันว่าเนาะยันว่าตึงเลยสิดอก โอ้บัดแต่งแล้วเลือบมามาบเนาะพอเนาะ โอ้ยนี่นะเพิ่นจังว่า ไก่งามย้อนขนคนงามย้อนแต่งเนาะ มาแต่งรถโท
ผมตายอยู่บ่ลูก
โอ้ได้อยู่งามแล้วนี่ ทำจีว่าทำชิติกับโบเมนช่างบอต้าเองก็ได้มีแต่ว่าคักอยู่นะมันก็คือว่าเกี้ยงว่าหึนอยู่ ฮะ จากได้ทำช่างต่อช่างเบิ่งเอง แต่ว่าชาบอต้านี่ฮะว่าคักอยู่
พอใส่แล้วเนาะครับ
โอ้
มัน ช่างเพิ่นกว่านี่ก็ยัง เป็นเป้วเป็นเบงก็ยังมี
โดยอันแล้วบอต้าจังว่าจังแล้วทำช่างต่อช้างว่ะ
แม่
แต่ว่าคือผู้บ่แม่นช่างนี่โย่แบบนี้ก็ว่าได้แล้วนะ
แล้ว ลูกแล้ว
ทางในแล้วว่าพอทางใน โดยทางในแล้วทางในเนาะ โอ้ ไวอยู่ไวอยู่ เรียบร้อยแล้วยังจะติด ประตู ติดประตูก็คักปัญญังเอาเตียงมาใส่นอนได้เลย โอ้ไม่เพิ่นแก้มาพ่อหันบ่ฮะ
แม่เมายา
โอ้ยว่าแต่ คน ลักช่างไม้ไปซื้อไผ่ตะนุ่มเนาะ แกขับบนเฮือนตะนุ่มฮะ อันนี้ไม้จักเม็ดนี่ฮะ4บ่5บ่พอ โอ้ ไม้5 เมตรพี่น้องเนาะ เพราะว่าบอต้าเคยไปถามได้น้ำห่าน2-3 เทือแล้ว ไม้นี่ ไม้7 เมตรนี่อยากหายากพี่น้องเนาะส่วนลายก็4 เมตรพี่น้อง4 เมตร5 เมตร6 เมตร ใครเนี่ยไม้7 เมตรนั่นเป็นยังมันจังหายากย้อน คุมมือนี่นะนับมือเนาะไม้ตอกขอกหลามันเริ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ใหญ่ไม้ยาวนะเริ่มเบิดก็มีแต่ไม้น้อย ไม้สั้นๆนี่ต่อเอาเนาะ จังใดเนาะทางบอต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขูสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ จังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทางบอต้าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มี เนาะมีเวียกนำน้องป่าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ทางใดทางนั้นเนาะคือหัวซิกเอกอยู่ เพราะว่าพ่อเพิ่นเนาะพ่อเพิ่นผู้แต่งเพลงให้น้องป่านี่ เพิ่นหาบ่าวต้า หลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะบ่าวต้าขึ้นมาบัดใดก็ลืม มีแต่คิดว่าพ่อเพิ่นนี่ บอกให้เอาเพลงให้น้องปลาร้องแท้จริงแล้วเพิ่นให้เอากดเฟซเข้าไป จังไดบาดคือหัวใส่คดใส่โคแท้บาดนี่ ฮะ เนาะ เอา มาฮอดก็คือว่าเขาเซ็นแท้นี่
สบายดี
โดยเป็นจังไดเป็นจังได
โอ้คลิปดีพี่น้องเห็นคลิปสาวเวียไทยเพิ่นเนาะเพิ่นละกินนี่เพิ่นน่ะกับขนมเนาะเพิ่นกินนมเด้สาวเวียว่าเอ้าน้องปลาเจ้าแค่นี่ อันทุบหลังได้ใส่หมอน้อยๆทุบหลังได้เพิ่นน่ะโอ้ยเจ๊คุมตาเขียวได้เพิ่นน่ะไปทุบหลังเพิ่น
โดย โดยโดย โอ
ความหมาย้ถ้าเพิ่นแก้น่ะถ้าว่า ทุบหลังเพิ่นน่ะไผเฮ็ดแต่เพิ่นใช้เขาตุคุมตาเขียวนะ
โอ้
แต่สาวเวียได้ว่าเอ้าถ้าซั่นไหลมีแต่อุ้มสิแล้วพระเจ้าตัวใหญ่เพิ่นว่าสมัครไปเลยเอาทั้งปากทั้งดังไปเลย
บ่เอาคักได้เนาะโอ้
แบบจะตกโต๊ะตกตั้งมาดูที่เพิ่น
ย บ่
เอาอีกแล้วเนาะจะไป
เออ
โอ้ยยาละ
สิพูดเอาอีกแล้ว
เจ้าบ่ย่านบ่ FC เพิ่นยังว่าน้องปลาว่าซั่น รถกินนมเบาๆเด้อว่าซั่นโตเริ่มคุยขึ้นแล้วหั่น
เออเออ
เออใช้หั่น
เอาเดี๋ยวน้องปลาเบิ่ง
เออ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวใช่ไหมเออฉันกำลังกินเนาะ
อ้าว
บัว
<laughs> ดีแต่บ่กระเด็นออกทางตานํเนาะท่านบ่แฮงพี่น้องเอ้ย โธ่ ยังได้ใช่เป็นหัวเป็นแค่เด้แล้วเบิดแล้วบ่
ยังอยู่ของหนึ่งบ่ตาเอ้ยยังอยู่ต้นหนึ่งยังบ่ทันได้แล้วยังเช็ดของใหม่อยู่
เนาะจังใดมื้ออื่นบ่สิเฮ็ดหรือว่ามื้อนี้เพราะว่าแล้วแต่เจ้าได้เจ้าว่าพาวๆอยู่เนาะ
หากแล้วมื้อนี้
<laughs>
ได้ไหนก็ได้น้องปลาได้แต่หรือว่าน้องปลาเช็ดบ่
เฮ็ดบ่
มื้อนี้เพิ่นน่ะหาเฮ็ดแน่มื้อนี้นะ
บ่ได้หลายบ่ได้หลายบ่
แล้วก็มาปลูกต้นไม้แน่
ได้หลายบ่เฮ็ด
ได้พอได้กินอยู่
เพิ่นหากับเขาวสไลด์เพิ่นนี่เพิ่นว่า
โดย
แล้วแต่น้องแล้วเนี่ยยันว่าน้องเพิ่นบ่อยากเฮ็ดนำแน่กับบ้านนี้เนาะยันเพิ่นเมื่อย
ยันว่า ชาวบ้านนี่ก็พักผ่อนนำซะก่อนนั่นคือว่าเฮ็ดเจ็บท้องเป็นจังไดไข้แน่อยู่บ่
เลย
โอ้เพิ่นว่าเจ้ากินส้มหลายแล้วก็บวกกับกินนมเพิ่นน่ะเนาะ
แม่นสมนุมาเลยปวดท้อง
เฮาบ่ได้กินข้าว
ก็บ่ฮู้ดอกว่าน้องเพิ่นกินข้าวหรือบ่กินเนาะสาวเวียก็บ่ได้ถามมื้อน่ะ
ระวังเด้อ โดยมื้อนี้ได้กินแล้วบ่
กินแล้ว
เพราะว่า
ฮ้อนพี่น้อง
เอาคักได้โรคกระเพาะขึ้นบ่แห้ง แต่ก็จะว่าซั่นว่าซี่ดอกน้องเอ้ยเนาะน้องน้อยเพิ่นสิว่าอ้ายขี้คุย
เฮ้ยฮะ
ใส่เลยโทรศัพท์บ่ตะ
หวยเฮียอะไรบ่
เห็นอยู่ในรถ
โอ้
น้องแววตามีบ่อันเพจผู้ที่พอเพิ่นแต่งเพลงให้อัน นี่นะเพิ่นเคยทักมาหาเจ้าอยู่บ่ทั้งหลาย
เพจ
เบิ่งบ่าวต้าจื้ออยู่ทางอันนี่นะ
บ่มีเพจ มีแต่ไลน์น้องมึง
โดยเบิ่งเรา พอเราบ่าวต้าจื้ออยู่เนาะถ้านี่ผู้เพิ่นแต่งเพลงให้อันละ เพิ่นให้เอา Facebook ของเพิ่นนี่เข้ามาโทรศัพท์ของน้องป่าเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นพิมพ์ หาน้องป่านี่บ่พ้อบ่เห็นว่าซั่น
คนใดบ่ตะ
นี่
อืม เดี๋ยวเพิ่นเคยส่งมาให้อยู่
เห็นบ่เห็นบ่
บ่เห็นเฟซแต่ว่าเคยส่งไปว่าคลิปเพลงหั้นนะ
โดย
เราสิบ่เปิดแล้วพี่น้องมันมีลิขสิทธิ์
พากันเฮ็ดหยังบาดนี่คือ
โดยเนาะสบายดีสบายดีบ่เวียด
โดยสบายดี
สบายดี
เพราะว่าสิเอา Facebook อันพอเพิ่นให้อันน้อง
อืม
นี่เนาะใช้โทรศัพท์เจ้าถือมานำอยู่บ่
โทรศัพท์ข่อยบ่
น้องปลา
โดยเอาไปแล้วจังอันนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวให้ล้างกล้องก็ได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้ เพิ่นอยู่เพราะว่าพอเพิ่นว่าจังได๋บ่ต้าเนาะมาแต่ละเทื่อ ลืมแล้วบ่ซั่น บ่ต้าคิดว่าพ่อเพิ่นน่ะให้เอาเพลงน่ะมาให้น้องป๋า
โอ้ถ้าเป็นเฟซว่าถ้า
แท้จริงนะ Facebook ของเพิ่นนี่
อ่านผิด
บ่ต้าอ่านผิด
อ๋อ
บ่ได้อ่านผิดแล้วเนาะตั้งบ่ได้อันนี้แหล้วเพราะว่าเพิ่นเคยมีแต่ส่งคลิปเสียงเพลงมาเด้
เออ
เสียงเพลง
โดย
ก็เลย ขับไปซั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จนพอแล้วท่วงอีกพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเอ้าอันนี้ถามแบบ เว้าตรงๆเลย สมมุติคือพอเพิ่นนี่อยาก support เรื่องเพลงเรื่องหยังคือเอาเงินมาให้ไปอัดพอกอัดเพลงนี่น้อง สิไปบ่
เราบ่กล้าฮ้องเลยข่อยได้
อัดอยู่ลาวนี่แหละใช่ว่าบ่นี่ก็แต่ว่าสมมุติอันนะนี่คือสมมุติว่าพ่อเพิ่นนี่
บ่ได้ถ้าอยู่ลาวไปอยู่ห้องอัดเสียงหั้นนะ
ออกเงินให้และให้คือว่าทั้งบ่เตียงบ่สินะหรือว่าทางไผก็แล้วแต่น้องไปบ่
ไปบ่น้องปลา
พิสูจน์รถหยังเอา
บ่กล้า
จักบาทรถเป็นได เอาบัดร่องอันนี้คือว่าพอได้อยู่
เสียงเจ้าคือว่าโอเคอยู่เนาะคือว่ากล้าฮ้องกล้าแสดงอยู่
ก็ได้อยู่ หักอยู่นี่แหละสิ่งที่เพิ่นอยากเว้านำบ่าวต้ากะ บ่ฮู้หลายเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นสิเป็นคนเว้าเองกับน้องป่าว่าซั่น เรื่องเพลงเรื่องหยังแหละอยากให้น้องเพิ่นนี่ มีอาชีพหรือว่าเป็นศิลปินอย่างสักอย่างแหละเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ต้อง
เป็นศิลปินโด่งดังในน้องปลาเอ้ยอนาคตต่อไป
โอ้ลมกันเองเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้ากับน้องป่าเองดอกว่าซั่น
ย่าน้องปลาลืมฮอดเอื้อยแววผู้อันเอานมมาให้กินเอาทั้งปลาทั้งดัง
เนาะ
โอ้ย
มียังนุ่มออกปากออกดังอีกแล้ว
เอ้าเนาะเว้าเพิ่นหัวพี่น้องเอ้ยสาวยาก็เว้าปกติแล้วเอาเพิ่นว่าสิก
อืม
เอาแล้วว่าเพิ่นผัดตัวใหญ่เพิ่นหัวเพิ่นผัด
เออ
อารมณ์ดีจังหน่อยเนาะมื้อนี้
พ่อ ขอเนี่ยนำมื้อนั้นนะหากแตกเรื่องมาเคาะมื้อนี้หากแตกเรื่องนุ่มออกดังเพราะ
ก็เดี๋ยวสิเอาให้อยู่แต่ว่า เจ้าบ่ได้เคยบล็อกเฟซผู้ใดบ่
บ่เลย
โอ้แสดงว่าแบบว่า
หนึ่งมาอย่าเพิ่นแชทมาทางอันบ่ทันได้เป็นเพื่อนแล้วบ่เห็นเด้
บ่เห็น
มันขึ้น
แม่น
โทรก็บ่ได้
สเปมเลยนะ
แล้วก็
เพราะว่า
บางคนนี่พิมพ์หาก็บ่เห็นอีหลีได้พี่น้อง
ยอมหับก็บ่ได้เพราะบ่บุคคลนี่มีแต่บอกกับบล็อกกับลบเท่านั้น อยากหับก็หับบ่ได้
มันเป็นจังไดเนาะ
อืม
อันนี้พอเพิ่นก็ว่าเข้าบ่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังเดียวสิบอกเดี๋ยวสิเอาให้เนาะ บ่แล้วจะมือเอาเด้อเนาะแล้วจะมือเอาเนาะ ได้จะได้หลายอยู่บ่เฮ็ดเป็นตาได้ขายอยู่บ่
<coughs> โอ้ยบ่ได้ขายดอก
บ่จะว่าได้หลายก็
หากินเอง
มาแบ่งขายแบ่งหยังให้แน่ได้เนาะ บ่ได้เมื่อแกงแรง
ถ้าได้ได้ข้อยบ่ขายดอกข้อยให้ซื่อๆพอเลย
เอาก็คือว่าอะไรเนาะมื้อนี้ก็เวียกบ่ต้าก็มีเท่านี้พี่น้องเนาะ <laughs> เป็นธุระให้ในเด้อว่าซั่นทอ Facebook ให้นี่แหละ
ได้พอจะโอ้ลมกันเองเนาะ
แม่นพอเพิ่นทวงอยู่
เพิ่นอยาก สอบถามเองว่าซั่นแหล้วเนาะเว้าเอง นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอยากเป็นนักร้องว่าซั่นเนาะลองเบิ่ง
เบิ่งทางนั้นก่อนค่อย คือออกมานอกหลายแทบบาดนี่
จะได้เราไปคิดนักว่าตอนนี้
เป็นสาบ
คิดหนักเลย
คนเติบเนาะ
<coughs>
สาบกออยู่
เบิ่งพุ่นก่อนค่อยพี่น้องเอ้ย
คิดนักบาดนี้บ่ตาเอ้ยเฮ็ดจังได๋บาดนี้
อยากได้เป็นศิลปินบ่
บ่เขาเย็นมาเป็นห้องหรอก
เอาก็ชอบท่านเพิ่นสิว่าให้ชอบเนาะ
เมื่อยเลยซ่อม
แต่ว่าเรื่องเพลงเนาะบ่ต้านี่บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเว้าง่ายมักฟังอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ดอกเกี่ยวกับเพลงมันต้อง แนวใดแนวใดแน่ที่นะเพราะว่าเพิ่นว่าพ่อเพิ่นว่าถ้าน้องเรานี่มีเพลงเป็นของเจ้าของสินะ ไปคนจ้างตามงานนู่นนี่นั่นเนาะร้องเพลงเจ้าของประชัน ก็คือว่าและพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผู้เพิ่นเป็นศิลปินนี่ ก็ผู้ที่ว่าเพิ่นโด่งดังเนาะน้องแววตาเนาะโอ้ยค่าโตนี่บ่ได้ถึกๆได้ จุดเริ่มต้นนี่ก็ไผสิเก่งรถว่า
ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆหัดฝึกไปเรื่อยๆ
เพิ่นว่าให้น้องแววตาร้องพิจลิงน้ำอีกแต่ว่าผู้นี้นี่ก็ยาก จะนงวดให้น้ำนี่แตกตื่นแบบนี้จัก เนาะย่านอยู่
ผูกไว้ดีเด้องัวไป
หืม ผูกไว้ดีๆเด้องวดให้นี่เด้อ
อ้าวขนาดเขาบ่ห้องเพลงข่อยยากมากนางงัวเอ้ยเตี่ยปุ๊บข่อยจึงเสือกขาด
โพดโพเนาะแตกวุ่นเลย
แม่ละเสือกมันจึงขาด
โอ้ย น้องเราผู้นี้จะว่าร้องม่วนอยู่จักจ้ะมื้อนี้
เพิ่นเป็นคนลำผู้ใดผู้นี้หาตอนหามาเว้าอยู่
อันนี้บ่ ร้องมึงอยู่ซะบักละ บ่าวให้เงินทิปเพิ่นเอิ้นเงินทิปหรือเงินติป
จังว่าเนาะทิปเลยใช่ไหมว่า
ห้องเป็นบ่เพลงเอ้ย
ติปเนาะน่าจะให้ติปพี่น้อง
เป็นบ่
<laughs> ว่าเงินทิปบ่ใช่
เป็นบ่ล่ะ
ลองพร้อมกันนะ
เอาเจ้าห้องผู้เดียว
ร้องพร้อมกันเอาลองเบิ่งเอา
บ่เพลงก็เจ้าห้องตอนนั้นฮะ แล้วขอคิว
มันมาจือ
มันบ่จื้อ
บ่จื้อแล้วบัดนี้อ้าวบ่จื้อแล้วบัดนี้
ลืมละ ลืมไว้แท้ แต่ขนาดน้องปลาจักว่าลืมแล้วจักเพลงเจ้าของ
ยัง
ยังอยู่บ่
เพลงตัวป่าแต่งให้ก็จำขึ้นใจเลยนะ
จำขึ้นใจอยู่ บอต้านะกินใจบั้นตัวที่ นี่นะนี่มีสายบอกสายบุญยังเข้ามาแล้วแบบว่าคือเว้าแบบใส่ชีวิตจริงเลยสิเนาะโตพอเพิ่นแต่งให้สินะแบบว่ามีครบ เขียนใส่มีบ้านมีเฮือนมีสังคือแบบว่าแต่งใช้แบบเป๊ะๆอะไร
แต่งใช้เจ้าของบ่แม่นบ่น้องปลา
เพิ่นก็แต่งให้น้องปลานี่จะว่า ว่า แต่ว่าคือเรื่องเฮือนนี่ก็มื้อนี้ก็เพิ่นแก่ไม้มาสิเฮ็ดเฮือนไผ่บัดนี้เนาะเฮ็ดเฮือนครัว แต่นุ่มเราตกใจว่าเราว่าบ่ต้าสิมาเซอร์ไพรส์แล้ว
เราดีใจบ่
โยแกทะเลทะเลมาบัดถอยหลังจืดเข้าเฮือนแล้วฮะ มาแล้วบัดว่า ลงพิษว่าซั่นเนาะลงบอลพิษ <laughs> ไปจ้ะเนาะเดี๋ยวคือว่าละเดี๋ยวสิ กลับก่อนบ่ต้าเองก็ได้มันค่ำละเดี๋ยวเฮ็ดหัวก็ให้น้องเราพักผ่อนซะก่อน
แม่นมือใหม่ก่อนมื้อนี้เบิ่งก็คือเมื่อยอยู่ทั้งหาเฮ็ดหาหอนแม่นยุงกินจนตายคากระโตว่าตายเอ้ย
จุดตายคากระโต เจ้าผู้นี้เจ้าผู้นี้
เพลงบ่ฮ้องอยากได้ติ๊บบาดนี้
ร้อง เนาะร้องเพลงให้บ่าวฟังก่อนจักเล็กจักหน่อยเอา
ซั่นเลยเพิ่นเอาเงินคืนเด้เจ้าบ่ร้องเพลง
เนาะ เบิ่งดูเบิ่งดูเอา
เอาได้ความสามารถฉันเลยเอาเงินคืนได้เอา
วันทูที่ ยองเลย
ร้องแม่
ลองเบิ่ง
เอาเงินติปคืนใด มาร้องเพลง <coughs> ก่อนนี้
หืม
ลืมแล้วไอ้เพลงยังที่เจ้าได้อะ
ตะวิไม่ได้ ตะวิไม่ได้
ลืม
ครับบอกว่าตะวิที่ห้องได้บ่ เอา
ฮึเดี๋ยวฉัน
เป็นเพลงจังน้องปลา
ส่วนน้องปานให้ค่าบัตรเติมเงินพี่น้องเนาะ
ลำตักวายบ่น้องปลา
บัตร10,000 1 2 3 4 5
ขออนุญาตจะ
1บัตร 2 บัตร3 บัตร
ลงคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้
โดยตามสบาย
ข่อยสิได้วิ่งและมื้อนี้รับรอง100%
วิ่ง
ผู้เดียวผู้ไก่เต็มตะกร้า
โอ
โดยอ่ะ
้
ให้3ใบให้3บัตร
ขอบใจ
โดยบัตรละ10เขื่อนแล้ววะ
นะ
โอเคสัน
อายุบัตรยังบ่ทันที
เดี๋ยว พอได้แอดหาทั้งพ่อเพิ่นนักหน่อยสิว่าบอต้ามาเอามาให้แต่ว่าสิแอดเขาได้บ่ได้นี่บ่จักเด้อ
นะ
ตัวนี้บ่ฮับปากแต่ว่าสิเอาให้อยู่เนาะ
น้องปลาก็มีแต่ว่าไปเอาโทรศัพท์มาเนาะ
แม่นๆไปพุ่นก็ได้
ให้บ่ตาเฮ็ดเบิ่ง
ไปเอาอะไรก็อยู่พุ่นก็ได้มาเนาะมีแต่ว่าเอาสบายดีสบายดี
สบายดี
โดยแล้วก็ย่างมาโทรศัพท์ก็อยู่รถพุ่นก็ได้บ่ได้มาพี่ก็จะเนาะไป
แป๊บนึงยับก่อนบักน้อย
พี่น้องเอ้ย โดยเอาไปหาไล่ใกล้ไล่กาแล้วก็ สิเอาเพชรบุกเขาให้ว่าได้บ่หรือว่าจังใดเนาะน้อยเท่าพอเราสิว่า เป็นจังไดคือบ่ได้คือบ่นี่จักเทื่อนะ ทางในเรียบร้อย บ่แห้งอยู่บ่อยู่
นำไปทันได้
น้องเตี้ยอยู่ลุ่มพุ่นน้องเตี้ย
น้องเตี้ยอยู่พู
เผางัวนั่นก็จ้างัว เอาแล้วเอาไปมาผู้นี้ก็เป็นบัดนี้
ลองดูบ่ตา <laughs> คอยเบิ่งเจ้าเฮ็ดเฮือนไผว่าตอนน่ะ
เป็นน้องทง
น้องทงแม่นอยู่เนาะเต็มหน้าอ่ะ
ให้มันเละ
สิบ่เป็นตอนใด มือไม้บ่อ่อน เนาะ
ไหนเจ้าสิลองมึงบ่
ลองอยู่
ข่อยเว้าหยอกชื่อเฮ็ด
เนาะ เริ่มแรกเริ่มแรกเดี๋ยวได้ นี่เด้อบ่ ตักสิบ่
แม่นยังบ่ได้ได้บ่
ยังบ่ได้บ่
ยังก้อยก่อน
จะ
บอกวิธีเพิ่นให้แนวตักวิธีตักปูนนะ
รอแป๊บเดียว
อันนี้บ่
<laughs> รอสักครู่
เฮ็ดบาดนี้ว่านซะไป
เออ
อะไร
หับไปเลยลูกน้องแปะ
หับไปเลย
งานหนัก แมน
เลยบ่ต้ามาก็หับบ่ต้าเขา
งานหนักต้องเอาเรื่อยๆลูกน้อง งานเบาเลยหัวหน้าเฮ็ดเอง
ใช้บาดนี้ตักเป็นอยู่บ่บาดนี้
อย่าแบบเอาทางนี้เหรอวะ
บ่
บ่
เอา
นี่บ่
หงายขึ้นหงาย
โยแบบนั้นล่ะ
โอ้
โอเค
โอ้ย
พอแล้วฉันมากัน
หืม
พอแล้วเพื่อ
มือใหม่ไม่ต้องอะไรนะ
เออ
อะไรได้มือเซ็น
ใช้เปลี่ยนหาก่อนก่อน ได้
<laughs>
โอ้งามเลยเนาะเฮ็ดบาดเดียวเนาะ
โอ้ยเฮ็ดแบบค่อยนี่ปูนกับบ่เปลือก
แม่น
น่ะ
เอาไปหน่อยเอามันจะบ่เปลืองหลาย
แต่ว่าสิได้บ่อัน
ผาหนึ่งหั่นบ่
ผาหนึง ยังบ่รอดอยู่
คือว่าได้ไผก็บ่เป็น
โอ้
ยากนะ
แนวมัน
ยาก เฮ็ดกับเฮ็ดบอลแคบอีกต่างหากบาดนี้
มงแคบต้องมีวิธีได้
โอ้ค่อยนี่เฮ็ดบอลมัน
แคบ
บอลเข้ายากเลยมันจังเป็นเลย
มันชาใจรถเนาะ
เป็นคนเจ้าแล้วจ้ะ
บอลยังยากแล้วมันชาใจรถเห็นยังไงได้
บ่แล้วแหละเฮ็ดบอลง่ายๆแบบเจอบอลยากก็เฮ็ดบ่เป็น
แม่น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 แล้ว
เฮ็ดบอลยากก่อนแหละ
เยียบ
โอเคแล้วบอลยาก คอยเจาะคอยจิ้มอย่าแหละ บ่โดนก็เป็น
ได้ทุกสเต็ปบ่ต้าเห็นแล้วบัดนี้ มีสิทธิ์มีคลิปอีกต่างหากเนาะ
ไม่ได้เที่ยงเลย
อย่างน้อย
ได้ได้
หวังว่าเพิ่นคือสิบ่มิ่นว่าคือเฮือนน้องทงเนาะ
เป็นไง
บ่ต้าไม่ใช่ที่เล่นนะ ไปเล่นที่อื่นว่ะ
โอ้ก็จำได้แล้วบัดนี้
บ่ได้แม่นเล่นเด้พี่น้อง ก็เฮ็ดอีหลีเด้
ลองเฮ็ดเนาะเย็นเฮ็ดไป
เพราะว่ามันยังบ่แล้วเด้บ่แล้วเพิ่นก็ยังสิโป้แล้วก็คัดพี่น้องเนาะ
ยังอีกสั้นหนึงอีก
เอ้ย
นี่อันนี้คือขึ้นปูนซื่อ
ไปเลย รอบแรก
รอบแรกมันเป็นไรติแต่รอบสุดท้ายไม่ได้นะ
รอบต่อไปละเอียดยิบ
รอบนี้ไม่เป็นไรนะ ทำไปเลย
บ่ต้องวิธีนี้แม่บ่ตา นี่มองมันแคบๆนี่ นี่เจ้าเอาใช้ทั้งข้างกับเจ้าก็ลาด
เนาะ
เจ้า
สเต็ปของเพิ่นได้สเต็ปสร้างได้พี่น้องเนาะ
ที่สเต็ปบอต้าเข้าไปปูเอาปูเอาแม่นบ่
นี่มันอันนั้นโพดไปเลยมันก็ไหลลงมาคือเก่านี่เอาแบบ นี่
ท่านอยู่เพิ่นสิเว้าว่าชิบช่างอีท่อเคยเพิ่นยังเว้าอยู่
แล้วก็ ไป เห็นบ่
ทำเทียงช่างแล้วบ่เป็นโลดเฮ็ดหยังกะ
คิดลูกเคยกับบ่เฒ่าบ่เฒ่าคือเก่า
บ่เฒ่าบ่เฒ่าคือเก่า
มาถามว่าไผแง่แม่นลูกเคย
บ่
เจ้าลำนี่ลอกออกเรื่อย
อันนี้ได้โอ้
เอารอบเดียว
แสดงว่าเพิ่นยังพอจังเพิ่นยังเว้าว่าปู้ หลายรอบเอาเนาะ
แม่น
แต่ถ้ามันแข็งจะก้อนแม่นบ่
แข็งแล้ว มันลอกออกเรื่อย โอ้ใส่รถ
สูงหลายเฮ็ดบ่ได้กันเนาะบ่ได้เนาะ
โอ้บ่ได้เลย
บ่คือทอกเทนี่เพิ่งบ่ได้นี่เนาะ
สร้างเริ่มมั่นใจคือเด้อบ่ได้เฮ้ย เรื่องนี้เบิ่งยากนะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเฮ็ดเลยตามสบายใจ เป็นหยังบ่เป็นหยัง ทำรอบหน้าอะไรบ่ได้
บ่ได้เนาะ
แม่น
รอบนี้ยังได้อยู่
แม่น
รอบขึ้นปูน
นี่รอบโบกรอบเติมชื่อดอก
รอบทมิตนี่ มันบ่ จำกัดดอก
รอบสารวันบ่เป็นหยัง
รอบสารวันบ่รอบ
แม่น รอบมั่ว
จะมารอบระวงสามัคคี
แม่น
จะมารอบไล่ชื่อแล้วบ่ได้เนาะต้องเอิ้นตามไล่ชื่อ
ใส่ลุมนี่เลยเบา
ใส่ลุมนี่เลย
เลย
โอ้ยบ่ต้ามานี่จักคู่มือนี่เป็นเลยเป็นช่างเลย ย่องเจ้าของใช่ก่อน
เริ่มแล้วเริ่มเขาลูกเขาล่างแล้วน้องฟ้า ลองบ่
เพิ่นนี่ก่อน ถึงช่างใหม่ก่อน
เพิ่มมาเรื่อยๆได้ช่างเขานี่เนาะ
มาเรื่อยๆ
บ่ได้เอาเกลือแล้วข่อยนี่
เอาเลยบาดนี้
เลยมันบอก
เลย ใส่วัตถุเลยโอ้ย โอเคบาดนี้
มัน เป็นไง เพิ่มบ่
ได้ใจดีเนาะ
โอ้ได้ใจดอกขนมนี่
นั่น เขาเดียวนึง
ย้อนไผหมดย้อนข่อย
หมดย้อนบ่ต้าปูนก็ได้
ก็อยู่คอยมักเฮ็ดแบบซ้ำท้ายมาแล้วแล้วคนละ โอเค
นี่เลยไงเป็นล่างเอาเองบาดนี้
โอ้ยเนาะ
ครูชายาดอก
ครูยา
เจ้าลีเนาะ
เบิ่งเดี๋ยวสิบอก เฟซบุ๊กของ พอแล้วให้น้องลูกปลาก็
น้ำผักกินอะไร
ฮะ
กินข้าวก็ได้กินข้าวก็ได้
น้องปลาขอบผลงานเจ๊ปลูกแล้วแล้วว่าหมักขนุนเจ้าน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วได้ให้น้องปลาย่างน้ำเลยนี่
เตี้ย
รถน้องเตี้ยเพิ่น
เลยคอยได้ขีดมา
อืม
จะเฮ็ดจะเฮ็ด
เป็นได้เอาเฟซเอาไลน์ให้กันบ่
อืม
อ่าใช้น้องเอ้ยป่าบ่
แต่ว่าของเจ้ามีไลน์อยู่บ่เนาะ
บ่ได้ตั้งเลย
แหน่
เขาบ่เป็นตั้งเขาบ่เคยตั้ง
เฟซบุ๊กมึงเด้อ ขอแล้วโทรมาทางเฟซบุ๊กบ่
ขอบคุณใจ
นี่เด้นี่เด้ ผู้นี้
อ๋อผู้นี้หักคอยเป็นเพื่อนคอยสิหับออกมาแล้วหับออกบ่ได้
โอ้จำพอแล้ว
โอ้ยจะต้องปอกไปเลย
แม่น
จ้ะ
คอยยังหับออกมาแล้วหับออกบ่ได้เลย
เออ
โอ
ข่อย้มีวิธีอยู่วิธี
แต่เจ้าเห็นอยู่มันเด้งเข้ามาแม่นบ่
เห็นแต่มันหับออกบ่ได้มันอยู่ในเฟซน้อยแล้วแซมมาก็นานเลย
โอ้ยเจ้าต้องยกโป้ไปเลยโลดนั่นน่ะเดี๋ยวออกเลย
ยกบ่ได้เลยมันบอกมีแต่บ่ได้ยอมหับมีแต่บล็อกกับลบ
เออ
แล้วข้อยก็บ่จักเฮ็ดได้ข้อยก็บ่ได้เลย
เบิ่งดูบ่ตา คันเข้าไปเบิ่งบ่นะสเปมไว้นะ ตอนนั้นเฟซน้อยเอาก็ได้บ่ตา
ขอบคุณใจกะ
บอกกำไพคนกู้
ล้มนะ ล้มทับนะ อย่านะอย่านะรถล้มทับ
ตอนนั้นก็ บอกคำพาดมันก็พิมพ์เขาแต่บ่เห็นนะ
อืม
ตอนเริ่มพันหับ
อืม
โอ้โอ้โอ้พ่อเพิ่นก็แชทมาหาข่อยอยู่อันนี้
อืม
พ่อเพิ่นแชทมาอยู่
มีแต่ว่าเป็นจังใดเนาะ
เบิ่ง จับเบิ่งดูข่อยสินั่นให้น้องละเอาโทรศัพท์น้องปลามาเบิ่งดูเก้าหนึ่งบ่ตาเบิ่งน้องปลา
เนาะเอา อ่ะเนาะเดี๋ยว พากันอันนี้ซะเอาให้นี่ซะเนาะ
เลย
นี่พี่น้องเนาะ
ใช่ เน็ตแชทเนาะพี่น้องเนาะ
ถือว่า น้องปลาแล้วก็อยากฮับอยู่แล้วอ่ะฮับแล้วมันเด้งออกเนาะฮับแล้วมันเด้งออกเป็นจักเป็นหยัง เป็นจังไดเป็นแนวนี้ใช่เนาะ สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยยังอีกบ่โดนดอกเนาะอีก บ่โดนคือสิแล้ว โอ้ค่าแน่แต่ว่าบอลล่างเพิ่นก็ใกล้ๆนี่เนาะ
เจ้า
<laughs> ล่างใกล้ๆเลยว่ะ เอาไว้เล็กน้อยน้ำอยู่นี่บกแล้วเรียบร้อยแล้วบาทนี่
บกเทิงมาแล้ว
บกตัวนึงล่ะ
ตกใส่วัน
เนาะโอ้ย แต่ว่าตกก็มีแต่ผ้าเหลื่อมผ้าดังได้พี่น้อง แต่ว่าผลน่ะบ่ค่อยแห้ง เอาโอเคเด้อสพี่น้องเด้อจังใดทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบาดนี้เด้อก็ไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาถือว่าเฟซบุ๊กของพ่อเพิ่นก็เอาให้น้องปลาแล้วเนาะแล้วก็ให้บ่าวเวียดพิมพ์เข้าไปเพิ่มเติมแล้วพี่น้องเอ้ย พิมพ์เข้าไปแล้วเนาะเวลาเฮาสิจ้ำครับเป็นพ่อเป็นเพื่อนน่ะมันเด้งได้พี่น้องมันเป็นจังได คือเป็นจังซี่เนาะ เอาก็มีแต่ว่าถ้าคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย